Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นชาว ASMR Free Fire Roblox Valorant แล้วก็วัยรุ่นที่ชอบฟัง ASMR ทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่channel บังวานะครับ หลังจากที่เราเนี่ยโอ้หายไปค่อนข้างที่จะนานเหมือนกันนะ ก็ต้องขอโทษคนดูทุกคนด้วยนะครับที่แบบรอฟัง ASMR นะครับ ต้องขอโทษจริงๆนะแบบ ผมไม่ว่างจริงๆอะแบบอาทิตย์นี้ผมไม่มีเวลาเลยอะนะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ขอโทษจริงๆอันนี้แบบผิดผมผิดจริงๆนะ ก็วันนี้เรามาอยู่กันใน ASMR Free Fire กันเหมือนเดิมนะครับ ก็มาในโหมด CVC นะครับ วันนี้จะเป็นเสียงกระซิบ หรือว่าเสียงพูดกระซิบนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีพวกเกาไม้นะเกาไม้แล้วก็ อีกหลาย ๆ อย่างนะครับ ก็ยังสุ่มของไม่เจอนะ ต้องรอไปลองอีกทีหนึ่งก็จะมีเสียงเขาเรียกว่าจะมีเสียงเสียงคีย์บอร์ดเสียงเมาส์นะครับนะก็ Free Fire ผมก็ไม่ได้เล่นนานอีกเช่นเคยนะ ไม่ได้เข้ามาเจ็ดกว่าวันเจ็ดวันแปดวันแล้ว ก็ตอนนี้ใครอยากเข้า clan ก็บอกได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้สมาชิกยังขาดอีกแปดคนนะ โอเคมาไม่รู้ว่าฝีมือมันจะหายไปหรือเปล่า เพราะว่าแบบไม่ได้หลายวันนะ มาครับ เอาจริงก็คิดคิดถึงคนดูทุกคนนะ คิดถึงแบบ คิดถึงอะผมไม่ได้ลงคลิปผมยังคิดถึงเลยแล้วคนดูคิดถึงผมบ้างหรือเปล่า คนดูบอกกูคิดถึงมึงทุกวันนะเมื่อไหร่จะมาสักทีวะ <laughs> เมื่อไหร่จะลงคลิปสักทีวะไอ้บังวาเอาหน่อยไว้แล้วเพื่อนผมไปไหนกันหมดวะนะหายเฮ้ย อะไรวะนะเกิดอะไรขึ้น ตาย ผมตาย ผมตายฮะ ผมตาย ไม่มียา เฮ้ย มาได้ไง เอาวะ ไม่ใส่หูฟังเนี่ยสดๆครับ สดๆครับอุ้ยไม่ใส่หูฟังนะครับก็เลยเล่นไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่จากตอนเดิมคลิปที่แล้วที่ผมบอกว่า ใช้ซันซิลส่วนไอ้ขวดสีเขีย แล้วผมจะยาวอะดูอาทิตย์นี้ดิ ยาวยาวกว่าเดิมอะไปดูคลิปคลิปคลิปล่าสุดได้ ยาวกว่าคลิปนี้เอ้ยคลิปนี้ยาวกว่าคลิปโน้นอีก มันยาวเร็วจริงนะ เร็วแบบเร็วมากๆเลย อะไรวะนะเพื่อนล้มหมดชิบหายแล้วครับ เฮ้ย เดี๋ยว ไม่ได้เกาไม้นี่นานแล้วนะ คิดถึงเกาไม้มากคิดถึงจริงๆโอเคนะครับสองเกมที่แล้วผม ไปโดนปุ่มยกเลิกอัดคลิป ซึ่งก็ต้องมาเล่นเกมต่อจากนี้ใหม่ต่อจากนี้นะ ตอนนี้ก็โดนนำอยู่สามต่อหนึ่งนะครับ เล่นไปได้ไงก็ไม่รู้ฟังไม่ใส่ เล่นจะไม่รู้เรื่องเลยอะว้าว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 ตายตาย ผมตายครับ เลือดเท่าโอ้โหเลือดนิดเดียว เท่าไหร่เนี่ยสองต่อสองวะเอาไหนไว้วะสู้เพื่อแม่ โอ้ฝั่งนี้อีกแม่ออกไม่ได้อุ้ยโอ้แพ้วะเรียบร้อย ผมไม่ได้ยินเสียง โอเค เดี๋ยวเราไปอีกเกมหนึ่งนะครับ เพราะว่าเกมนี้มันจบไวนะ โอเคครับ มาเกมนี้ เกมที่สองอีกสักเกมหนึ่งแล้วกันนะครับ เพราะว่าก็อย่างที่บอกนะ มันจบไวแล้วก็ ไปกดโดนผมยกเลิกอัดคลิป ผมเผลอไปโดนนะ ก็มาเหมือนเดิมครับ ไม่ได้ยินเสียงในเกม ไม่รู้เรื่องเล่นไม่รู้เรื่องเลยอะต้องเดา เอาอะต้องเดาอะเล่นไม่ได้ไงวะนะไม่ได้ยินเสียงเกม ดูในแผนที่เอานะครับว่าศัตรูมันขึ้นตรงไหนบ้างอุ้ยกับตายเพื่อนเกือบนะอ้าวอร่อย มาหรือเปล่า มาหรือเปล่า เรียบร้อยครับหนึ่งศูนย์เดี๋ยวเร็วๆนี้น่าจะมี ASMR GTA 5M นะ แต่จะเป็นเซิร์ฟเวอร์ PVP นะ ไม่ใช่ roleplay นะครับ เพราะว่า roleplay ผมยังไม่ได้เล่นนะ น่าจะเป็น PVP มากกว่า PVP ก็เป็นแบบแนวแบบสามารถยิงกันได้นะครับ กี่กี่วะเนี่ย ค่าเท่าไหร่อะลืมดู ค่าเท่าไหร่วะนะอุ้ย เอาเรื่อง เราจัดในวอลแล้วก็ระเบิด แล้วก็ ระเบิดควันจะได้แบบนัวๆหน่อย มาฮะสองศูนย์แล้วนะครับเกมนี้ ไหวชิวครับไหวชิว มา เล่นไปได้ไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่ใส่หูฟังเนี่ยไม่ได้ยินเสียงในเกม น่าจะใช้เขาเรียกว่าอะไรอะอุ้ยตายตายตายลืมดูเฮ้ยเกินไปเกินไปวัยรุ่นเกินไปเกินไป ผมตายแน่เลยวะ ชัวร์นั่นไงนั่นไงนั่นไง ไม่ได้ยินเสียงในเกมอีกแล้ว ตายเอือไม่เป็นไร ผมตายยังไงผมก็ ผมก็ได้แบบ จะได้มาเกาไม้ให้ทุกคนนะมาครับ ไม่รู้ว่าเกมนี้เกมสุดท้ายหรือเปล่านะ แต่ผมรู้นะ ผมรู้นะว่าตอนเนี้ย ทุกคนน่าจะแบบคิดถึงผมอะใช่เวลาแบบเฝ้ารอ แบบในทุกๆวันว่ามาบังว่าลง ASMR หรือยัง ลงตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยนะผมว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ไม่ใช่สักพักคนดูบอกว่า ใครคิดถึงพี่ครับไม่มีครับ มาไม่รู้ว่าเกมสุดท้ายหรือเปล่า ขอโชว์ตึงหน่อยละกัน เอาตัวนี้หลุดเหรอ เอาอะไรวะนะ อะไรวะนะ เอาตายหมดแล้วเหรอ อะไรวะ ตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายดันเลยดีกว่า ไม่ไหวละต่อยต่อย เรียบร้อยครับก็สองเกม ไม่รู้ว่ามันหรือเปล่า เพราะว่ามันไม่ค่อยตึงนะ ก็ฝันดีนะครับทุกคน ไว้เจอกันใหม่นะครับสำหรับคลิป ASMR วันนี้ผมหวังว่า ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ เอาจริงๆว่า ผมโดนคนดูแบบตามตามให้ลงคลิปทุกวันเลยอะแบบทักมาแบบบางคนทักมาบางคนพิมพ์มาคอมเมนต์มา พี่ลงคลิปได้แล้วครับ ผมโดนตามทุกอาทิตย์ทุกวันเลยอะนะต้องขอโทษด้วยนะครับนะมันไม่ว่างจริงๆนะวันเนี้ยวันเนี้ยว่างถึงทำได้นะวันเนี้ยโอเค ทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ ผมหวังว่าขอตัวลาไปก่อนบายครับผมเจอกัน.